มาถึงโรงแรมแล้วทุกคน
ตอนนี้เรามาถึงโรงแรมแล้วครับโอ้
อันนี้โรงแรมระดับสองดาวนะ นี่ดูดูดูวิธีไปต่างประเทศนะทุกคนเนี่ย
อ๋อ
ก็จะมี
โรงแรมระดับสองดาว
สองดาว
นะครับ
จะมีดาวโชว์
คืนเท่าไหร่วันเท่าไหร่
วันหนึ่งพัน
วันละพัน
โอเค
โอเค
วันละพัน
วันละพันโรงแรมระดับสองดาววันละพันก็โอเคนะ เรายังไม่ดูห้องนะ
ใกล้ทะเลด้วย
มีบางนึง
เท่าไหร่
เดี๋ยวเดี๋ยวเราไป
reception น่ารักด้วย
เออพิมพ์จีcũng ra
นี่เป็นเมืองดานังนะฮะอยู่ติดทะเลด้วย
เออ
ครับ
มามาเดี๋ยวพี่จะเท่าไหร่
Đấy bao nhiêu tiền này? Ba ngày kỳวันnày
สองวัน
hai ngày. หนึ่งหนึ่งล้านสามแสน
หนึ่งล้านสามแสน
สามหมื่น
หนึ่งล้านสามแสนสามหมื่นนะครับ สองวันสองห้องนะ
ห้องห้องเดียวแต่มีที่นอน
สามดอก
มีที่นอนกี่ห้องกี่ที่นอน
เธอสว
สองแล้วเราแล้วเราไม่นอน
ย ทุกนาทีที่เคยสัมผั
หนึ่งล้านสามแสนสามหมื่น
เฮ้ย มึงพักมึงเช่าห้องแพงไปป่ะเนี่ย
อันนี้ติดทะเลก็เลยแพง
กูอยู่ อยู่เป็นล้านด้วย
อันนี้ติดทะเลก็เลยแพง
เรามาดูมาดู
ถ้าเข้าข้างในนะมันจะถูก
เหรอ
เรามาดูห้องกันว่าหนึ่งล้านสามแสนสามหมื่นนี่น่าจะสองคืนเนี่ย
สองสองวัน Cái này là hai hai đêm đúng không em?
ก็จะ ก็ตกที่บ้านเราก็หาห้องพักได้สามคนยากนะ
อืม
ในราคาแปดร้อย
ประมาณแปดร้อยไหม
ประมาณแปดร้อยต่อคืนนะครับ หนึ่งล้านสามแสนสามหมื่น
ใช่ ใช่เหรอ
ก็ประมาณแปดร้อยต่อคืนสองวันก็พันหก
ห้องน้ำอยู่หัวเตียงนะ
ดูห้องน้ำ เป็น
ถ้าเป็นถ้าเป็นบ้านเราห้องน้ำเขาจะอยู่ปลายเตียงนะครับ แต่นี้เขา
<laughs> ได้หมดแหละ
มีอ่างด้วยนะทุกคน
มีอ่างด้วย ห้องแปดร้อยก็ถือว่าโอเค นะครับก็ไม่ได้หรูมาก
นอนได้นอนได้
ก็พออยู่ได้ ดูวิว
เอาดูวิวดิ เอาเปิดไม่เปิดนั่นนะ
ดูวิวด้านนอก
เปิดประตูไม่เป็นอีก
นี่
โอ้มันคืออะไรเนี่ย
อันนี้ก็น่าจะเป็นที่
บขสป่ะเนี่ยไอ้ที่
ฝึกขับรถ นะครับ
ประมาณนั้น
สอบใบขับขี่ประมาณนั้นแหละ
สอบใบขับขี่ป่ะ
แล้วก็เป็นมองไปนั่นแหละเรายังไม่ตอนนั้นคือทะเลนะ
อู้
ใช่ฝั่งนู้นทะเล
ทะเลภูเขา
ใช่ทะเลภูเขานะฮะ ก็โอเคอยู่ได้นะครับถ้าเรามาแบบ เที่ยวแบบประหยัดประหยัดนะครับ
Backpack backpack
อ่า เที่ยวแบบประหยัดเราเช่ารถเช่ารถเนี่ยรถอยู่ประมาณเจ็ดร้อยนะครับ โรงแรมมากันสามคนอยู่ในห้องด้วยกันได้ นะ
อืม
ก็แปดร้อยวันละแปดร้อยเรามาอยู่สามวันนะถ้าสมมติเรามาอยู่สามวันสองพันสี่ รถเจ็ดร้อย สองพันเอ็ด ยังไม่ถึงห้าพันเลย
อืม
ที่เหลือเราก็กินอยู่กินเที่ยว ค่าตั๋วเครื่องบินไปกลับคนละห้าพันนะครับ ผมว่างบประมาณ ห้าหมื่นบาท เที่ยวสามคนสบายเลย
อืม
สี่วันนะ
เหลือเหลือด้วย
เหลือๆด้วย
เหลือเหลือ
นะเหลือๆด้วย เพราะว่าค่าใช้จ่ายเท่ากันกับบ้านเราแหละ
อ่า
แล้วเมืองดานังนี่เป็นเมืองติดทะเลนะครับ มา มาดูคลิปต่อไปกัน เราจะพาไปกินอะไร ไปกิน
เมียวเมียว
เจ้าจ๋อ